Hyundai Palisade รถ SUV เจ็ด ที่นั่ง ราคาเริ่ม สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Hyundai Palisade รถยนต์อเนกประสงค์แบบ SUV ขนาดกลาง จัดวางเบาะแบบ สาม แถว รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด ที่นั่ง เบาะแถว สอง แบบ Captain Seat แยกซ้ายขวา มีระบบช่วยขับขี่ Hyundai Smart Sense ส่วนทางด้านเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย หกจุดเก้า ถึง เจ็ดจุดสาม ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ซึ่งแบ่งเป็น Exclusive ขับเคลื่อน สอง ล้อ กับ Prestige ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สำหรับสีตัวถังมีทั้งหมด สอง สี Hyundai Palisade ดีไซน์ภายนอกมาใน styling ของรถ SUV ทรงตั้งสูง พร้อมกระจังหน้า Parametric Shield ไฟหน้าวางในแนวตั้ง ที่มุมกันชนคู่กับไฟ ดี อาร์ แอล เช่นเดียวกับชุดไฟท้าย แอล อี ดี Combination Lamp มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ติดตั้งราวหลังคาสีเทาและฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า มีฟังก์ชันแฮนด์ฟรี แต่หลังคามูนรูฟแบบ สอง ตอน มีเฉพาะในรุ่น Prestige ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ส่วนมิติตัวถังมีความยาว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ระยะห่างใต้ท้องรถ สองร้อยสาม มิลลิเมตร Hyundai Palisade ดีไซน์ภายใน จัดวางเบาะแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแถว สอง เป็น Captain Seat ทั้งสองตอนมีระบบอุ่นและทำความเย็นที่ตัวเบาะ เบาะแถว สาม แยกพับ หกสิบต่อสี่สิบ โดยรุ่น Exclusive จะหุ้มด้วยหนัง ส่วนรุ่น Prestige หุ้มด้วยหนัง Nappa สำหรับระบบแอร์ให้มาแบบแยกปรับ สาม โซน มาตรวัดผู้ขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมที่ชาร์จไร้สาย ลำโพง Infinity สิบสอง ตัวเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน Hyundai Palisade ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบขนาด สองจุดสอง ลิตร เทอร์โบแปรผัน อินเตอร์คูลเลอร์ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่น Exclusive ขับเคลื่อน สอง ล้อ อัตราสิ้นเปลือง หกจุดเก้า ลิตร ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร รุ่น Prestige ขับเคลื่อน สี่ ล้อ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย เจ็ดจุดสาม ลิตร ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร Hyundai Palisade ติดตั้งถุงลมนิรภัย หก จุด เบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบช่วยหยุดรถเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง รวมถึงระบบช่วยขับขี่ Hyundai Smart Sense เช่น ระบบช่วยรักษาความเร็วพร้อมฟังก์ชันเบรกและออกตัวตามรถคันหน้า ระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรก ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ กล้องมองภาพจุดอับสายตา และกล้องมองภาพรอบคันเป็นต้น Hyundai Palisade มี สอง สีได้แก่ สีดำ Space Black สีขาว Pearl White Hyundai Palisade ราคาจำหน่าย รุ่น Exclusive ราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Prestige ราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ